มีบางอย่างเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์สไตล์ครูสเซอร์ที่มีดีไซน์เตี้ยยาวและทรงพลังที่สามารถดึงดูดสายตาได้ทันทีและเมื่อมันมาพร้อมกับสีเหลืองสดสะดุดตา เครื่องยนต์ V-Twin ที่ให้เสียงคำรามและสไตล์ที่ชัดเจนบอกได้เลยว่ามันพร้อมจะเป็นจุดสนใจในทุกเส้นทาง ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกมอเตอร์ไซค์ครูสเซอร์รุ่นใหม่ที่โดดเด่นที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก Keeway V สามศูนย์สอง C นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่รู้ดีว่าตัวเองคืออะไร มันคือครูสเซอร์ขนาดกระทัดรัดมีสไตล์ชัดเจนและมั่นใจในตัวเอง มันไม่พยายามที่จะใหญ่ที่สุดเร็วที่สุดหรือเสียงดังที่สุดแต่มันเลือกที่จะผสมผสานความสวยงาม ความเรียบง่ายและสมรรถนะในการขับขี่เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว แค่ได้เห็นด้วยตาเปล่าคุณก็รู้เลยว่านี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อกลมกลืน แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อโดดเด่น เริ่มจากสิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดการออกแบบ Keeway V สามศูนย์สอง C สีเหลืองคันนี้โดดเด่นราวกับงานศิลปะบนสองล้อ ตัวถังสีเหลืองสว่างสะท้อนแสงได้อย่างงดงามในแสงแดด เน้นเส้นสายของดีไซน์อย่างชัดเจน ตัวรถมีความเตี้ยยาวพร้อมแฮนด์กว้างที่ให้ท่านั่งสบาย และเบาะที่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการขับขี่ระยะไกล ตั้งแต่ถังน้ำมันขนาดใหญ่ไปจนถึงเครื่องยนต์สีดำด้านและท่อคู่ ทุกองค์ประกอบสื่อถึงความหนักแน่นและความเท่ V สามศูนย์สอง C มีเส้นสายที่คมชัดสะอาดตาไม่มีชิ้นส่วนที่เกินความจำเป็น ทุกชิ้นมีหน้าที่และการวางองค์ประกอบของมันให้ความรู้สึกลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ โคมไฟหน้าเลดทรงกลมด้านหน้าให้กลิ่นอายของความคลาสสิกในแบบร่วมสมัย ไฟเลี้ยวถูกติดตั้งไว้อย่างเรียบร้อย และด้านท้ายมีไฟเลดดีไซน์เฉียบที่เพิ่มความล้ำสมัยให้ตัวรถ แม้มันจะไม่ใช่รถที่ใหญ่โตแต่นั่นคือข้อดีมันมีขนาดพอดีที่จะขับขี่ในเมืองได้อย่างคล่องตัว และยังดูสง่าบนท้องถนนไม่ว่าจะจอดอยู่หน้าคาเฟ่หรือวิ่งไปตามเส้นทางริมทะเล V สามศูนย์สอง C ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ทุกครั้ง เมื่อเข้าใกล้ตัวรถคุณจะสังเกตได้ถึงความใส่ใจในรายละเอียด เบาะนั่งถูกเย็บอย่างประณีตต่อให้ทั้งความสบายและความงามในเวลาเดียวกัน พักเท้าวางในตำแหน่งที่พอดีสำหรับท่านั่งครูสเซอร์ และแฮนด์บาร์ให้การควบคุมที่มั่นใจ ถังน้ำมันถูกออกแบบมาให้รับกับเข่าได้พอดี ทำให้รู้สึกเชื่อมต่อกับตัวรถมากขึ้น มาพูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Keeway V สามศูนย์สอง C ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ V-Twin สองสูบ สองร้อยเก้าสิบแปด ซี ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งเป็นรูปแบบที่หาได้ยากในคลาสนี้ และนั่นทำให้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การสั่นและเสียงจากเครื่องยนต์นั้นเป็นเอกลักษณ์ ชวนให้หลงใหลและแรงบิดที่มาในรอบต่ำก็ทำให้ขับขี่ได้อย่างสบาย ไม่ต้องเร่งรอบสูงเหมือนรถสปอร์ต แต่มันเน้นการไหลลื่นและขับสบายในทุกจังหวะ เครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า แรงม้าและแรงบิด ยี่สิบหก นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพออย่างยิ่งสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและการขับขี่ท่องเที่ยวในวันหยุด ระบบเกียร์ หก สปีดที่ติดตั้งมาให้มีความแม่นยำในการเปลี่ยนเกียร์ และสามารถรักษารอบเครื่องให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมในทุกสถานการณ์ การตอบสนองของเครื่องยนต์นั้นราบรื่น ควบคุมง่ายไม่ว่าจะขับช้าในเมืองหรือเร่งขึ้นทางตรง ระบบลิ้นปีกผีเสื้อมีการตอบสนองที่รวดเร็วแต่ไม่กระชาก ขับขี่ในรอบต่ำได้อย่างมั่นคงโดยเฉพาะในเมืองที่รถติดและต้องหยุดบ่อย คุณจะรู้สึกว่ารถคันนี้ควบคุมได้ง่าย ไม่มีอาการสะดุดหรือกระตุกให้เสียอารมณ์ ระบบกันสะเทือนของ V สามศูนย์สอง C ถูกจูนมาเพื่อความนุ่มนวลมีโช้คหน้าแบบ telescopic และโช้คหลังคู่ที่รองรับแรงกระแทกได้ดีมาก เมื่อต้องเจอกับถนนที่ไม่เรียบ หรือหลุมบ่อรถคันนี้ก็ยังสามารถวิ่งผ่านได้อย่างนิ่มนวล ไม่สะเทือนถึงตัวผู้ขับขี่นี่คือครูสเซอร์ที่ให้ความสบายอย่างแท้จริง การควบคุมรถก็ถือว่าเหนือความคาดหมาย แม้จะเป็นรถครูสเซอร์แต่ V สามศูนย์สอง C กลับขับได้ง่ายไม่รู้สึกหนักหรือเกะกะโครงสร้างตัวรถมี balance ดีจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้สามารถควบคุมได้ดีทั้งในเมืองและเวลาเลี้ยวในที่แคบ แฮนด์บาร์ที่กว้างช่วยให้เลี้ยวได้คล่อง และการตอบสนองของพวงมาลัยให้ความมั่นใจในทุกความเร็ว ระบบเบรกติดตั้งดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อม เอ บี เอส แบบ สอง ช่องสัญญาณทำให้การเบรกปลอดภัยทั้งในสภาพถนนเปียกหรือการเบรกกระทันหัน การตอบสนองของเบรกแม่นยำและให้ feeling ที่ดีที่คันเบรก ความสบายเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรถคันนี้ ความสูงเบาะต่ำทำให้สามารถวางเท้าได้เต็มแม้จะเป็นผู้ขับขี่ที่ตัวไม่สูง เบาะกว้างและนุ่มรองรับการขี่ระยะไกลได้สบายท่านั่งนั้นลงตัวแบบครูสเซอร์เท้าเหยียดไปด้านหน้าหลังตรงแขนกางเล็กน้อย ขับขี่ได้เรื่อยๆ โดยไม่เมื่อยหลังหรือข้อมือ การขับขี่สองคนนั้นก็ไม่มีปัญหา เบาะหลังถูกออกแบบมาอย่างดีมีพื้นที่เพียงพอ และตำแหน่งวางเท้าสำหรับผู้ซ้อนก็วางได้สบาย เหมาะสำหรับขับขี่ระยะกลาง ในแง่ของฟีเจอร์ V สามศูนย์สอง C มาพร้อมเรือนไมล์แบบกึ่งดิจิทัล ผสมผสานระหว่างมาตรวัดความเร็วแบบเข็มกับหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่แสดงระยะทาง เกียร์น้ำมัน และข้อมูลอื่นๆ ตัวหน้าจออ่านง่ายแม้ในแสงจ้าครบถ้วนกับสิ่งที่จำเป็นต่อการขับขี่ และเข้ากับลุคครูสเซอร์แบบคลาสสิก อีกหนึ่งจุดแข็งคืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน V สามศูนย์สอง C ประหยัดน้ำมันได้ดีด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กและการจูนที่เน้นการขับเรื่อยๆ คุณสามารถคาดหวังตัวเลขประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตร ลิตรและด้วยถังน้ำมันขนาด สิบห้า ลิตรคุณจะได้ระยะทางที่ไกลมากพอสำหรับการเดินทางไกล การดูแลรักษาก็ง่ายดายและเครือข่ายศูนย์บริการของ Keeway ในประเทศไทยก็ขยายตัวมากขึ้นอะไหล่เริ่มหาง่ายและค่าบำรุงรักษาก็อยู่ในระดับที่ไม่แพง ถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามาก สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย สองพันยี่สิบหก Keeway V สามศูนย์สอง C เปิดตัวที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วงราคาที่เข้าถึงได้ง่าย สำหรับคนที่อยากอัปเกรดจากรอเรือถอถุง หนึ่งห้าศูนย์ ซีซี หรือมือใหม่ที่อยากเข้าสู่โลกของครูสเซอร์โดยไม่ต้องลงทุนหนัก ในราคานี้คุณได้รถที่มีดีไซน์โดดเด่นเครื่องยนต์ V-Twin เสียงเท่โครงสร้างแข็งแรง และประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่างจากใคร แต่นอกเหนือจากสเปคและตัวเลขสิ่งที่ V สามศูนย์สอง C มอบให้คือ คาแรคเตอร์ ทุกครั้งที่คุณสตาร์ทรถเสียงเครื่องยนต์จะทำให้คุณยิ้ม ทุกครั้งที่คุณขับผ่านถนนผู้คนจะหันมามองไม่ใช่เพราะมันเสียงดังแต่มันมี ตัวตน ที่ชัดเจนนี่คือรถสำหรับคนที่รักสไตล์แต่ไม่อยากเสียสละความสบายหรือความคล่องตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่มองหาครูสเซอร์คันแรก หรือเป็นนักขี่ที่มีประสบการณ์ที่ต้องการบางสิ่งที่ขับง่าย มีสไตล์และแตกต่าง Keeway V สามศูนย์สอง C คือคำตอบมันไม่พยายามเป็นฮาร์เลย์มันเป็นตัวของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันโดดเด่น ตอนกลางคืนไฟเลดส่องทางหน้าทะลุความมืดพร้อมสีเหลืองที่เรืองแสงใต้ไฟถนน V สามศูนย์สอง C ดูเหมือนนักบิดสมัยใหม่ และในเวลากลางวันมันคือรถครูสเซอร์ที่เปี่ยมด้วยอิสระในทุกๆกิโลเมตร สองพันยี่สิบหก Keeway V สามศูนย์สอง C คือตัวอย่างของความสมดุลมันมีสไตล์โดยไม่เวอร์มีสมรรถนะโดยไม่น่ากลัวมีความสบายโดยไม่จืดชืดในโลกที่มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่พยายามสุดขั้วรถคันนี้เลือกที่จะยืนอยู่ในจุดที่พอดี และทำมันได้อย่างมั่นใจ ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review หากมอเตอร์ไซค์คันนี้ทำให้คุณรู้สึกอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความอยากรู้ความตื่นเต้น หรือแค่รู้สึกว่ามันเท่มากกดไลค์แชร์และติดตามช่องเราไว้แล้วพบกันใหม่กับรีวิวเจาะลึกรถจักรยานยนต์แบบจัดเต็มอีกมากมาย Keeway V สามศูนย์สอง C สองพันยี่สิบหก คันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่มันคือ ตัวตน ที่กำลังรอให้คุณขี่ออกไป